สวัสดีค่ะ วันนี้ครบ สิบ วันนะคะ เข้ามาตัดไหมค่ะ
ก่อนทำลูกค้ามีปัญหาอะไรคะ
มีปัญหาชั้นตาค่ะ คือไม่ชัดแล้วก็หนังตาตกค่ะ แล้วก็กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะ
ค่ะ ลูกค้ารู้จัก wsn clinic ได้ยังไงคะ
เอ่อเพื่อนแนะนำค่ะเอ่อเพื่อนทำสักเบาที่ที่ตรงเนี้ยค่ะ ที่ตรงหางคิ้วอะค่ะเอ่อแผลคุณหมอเย็บดีสวยก็เลยสนใจที่จะเข้ามาทำที่นี่ค่ะ
แล้วความประทับใจของทางคลินิกมีอะไรบ้างคะ
เอ่อคุณหมอใจดีมากค่ะ แนะนำดีแล้วก็มือเบามากเลยค่ะ แล้วก็หลังหลังจากที่ทำไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีน้องๆอะค่ะโทรติดต่อสอบถามอะค่ะว่าหลังหลังทำอาการเป็นยังไงบ้างอะค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ แนะนำคลินิก W ดับเบิ้ลยู เอส เอ็น นะคะ คุณหมอใจดีแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ แนะนำเลย